จริงๆ แล้วตับเราอะเป็นเสมือนอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขจัดสารพิษที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีภาวะไขมันพอกตับ ตับอักเสบ ตัวที่กำจัดขยะในร่างกายของคุณอะไม่สมบูรณ์ 100% ก็จะก่อให้เกิดสารพิษตกค้างในร่างกาย เวลามันเกิดสารพิษตกค้างมันไปไหนมันก็คืออยู่ตามเลือด ถ้ามันอยู่ในเลือดอะร่างกายโดยธรรมชาติโดยกลไกร่างกายอะเขาจะต้องมีการขจัดสารพิษออกจากเลือดอยู่แล้ว ก็คือออกตามรูขุมขน ผู้ป่วยบางคนที่มีภาวะแบบตับทำงานไม่ดี นอกจากอาการคันที่เกิดขึ้นนะบางคนก็จะมีกลิ่นตัวออกมาด้วย ร่างกายกำลังต้องการสื่อกับเรานะคะ ว่าในร่างกายของคุณอะกำลังมีสารพิษออกมาค่ะ ในส่วนของสารสกัดขมิ้นชันกับตรีผลา จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าสารสกัดขมิ้นชันผสมกับสารสกัดตรีผลาเองเนี่ยเขามีฤทธิ์นะคะในการเป็น antioxidant ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ซึ่งงานวิจัยในต่างประเทศอะก็มาใช้ในเคสที่เจอพวกไขมันพอกตับอยู่แล้ว แล้วก็มีข้อมูลว่าในกลุ่มของคนที่ได้รับสารสกัดขมิ้นชัน สารสกัดตรีผลาเนี่ยเซลล์ตับดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนไข้มีภาวะไขมันพอกตับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรนะคะ ก็สามารถทานได้เพื่อที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ตับ เมื่อเซลล์ตับดีพูดง่ายว่าโรงงานที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดขยะในร่างกายของเราก็จะดีขึ้น สารพิษตกค้างในร่างกายของเราก็จะน้อยลงค่ะ